สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คหน่อยแล้วกันครับ ตรงร้านค้าตรงนี้เนี่ยมีแพ็คมาใหม่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็คงจะเป็นอะไรที่ดีกว่า สิบแถมหนึ่งแน่นอนนะครับ ประหยัดกว่าแต่เราจะใช้ FC Point อยู่ที่ ห้าพัน นะครับในวันนี้ว่าไปแล้วจะเป็นแพ็คไหนครับ ไปชมกันเลยดีกว่า
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ ในสัปดาห์ที่ห้านะครับก็จะมีแพ็คใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งแพ็คตรงนี้ครับน่าสนใจมากครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับราคาก็ถือว่าโอเคนะถ้าหนึ่งร้อยเก้าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหกร้อย ประมาณนี้ครับผม อ่านักเตะจะมีใครก็จะเป็นสัปดาห์ที่ห้านะครับ ตัวน่าใช้ก็จะมีตามนี้เลยครับมีแคปเดวิยาปีเตอร์เช็คนิโควิลเลียมนะครับไคเซโดนะครับผม อ่าสี่ตัวนี้ครับถือว่าเป็นตัวที่ ใช้งานได้จริงนะครับอ่ะฟิมปงก็ได้โอเคนะครับกวาดิโอก็โอเคนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับหลายหลายตัวอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าล้านขึ้นไปนะครับ ปีเตอร์เช็คเท่าไหร่ขอดูนิดนึงนะ ปีเตอร์เช็ค สามพัน กว่าล้านครับผม แคปเดวิยาได้ สองพัน กว่าปะ อืม ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนเขาเรียกว่าความนิยมมันน้อยนะครับมันไม่เหมือนกับอ่าเตโอเอ็นลงเดสอะไรพวกนี้หรือว่ามาดินี่นะครับ จะดูดีกว่าแอชลีย์โคอะไรพวกเนี้ยครับ อ่าในส่วนของนิโควิลเลียมน่าจะราคาดีอยู่นะน่าจะ สามพัน ขึ้นไป อ่าประมาณนี้ครับผม ไคเซโดอ่ามอยเซสไคเซโดเดาว่า สองพันห้าร้อย ที ดี เอ็ม นะครับบางทีก็คนก็ไม่ค่อยใช้หรอก เฮ้ย สามพัน เลยนะ ถือว่าโอเคนะครับราคาดีอยู่ พวกนี้ไม่ต้องดูหรอกมั้งฟิมปงน่าจะ สองพัน ป่ะ ฟิมปง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะประมาณนี้ครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราจะเปิดแพ็คนี้นะครับนักเตะคัดสรรและนล็อกโปอีนะครับ เทียบกันดูซิว่าแพ็คนี้นะครับให้มาเราใช้งบไปที่ สามพันห้าร้อย นะครับดูซิว่า สามพันห้าร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับตัวนี้เราจะเปิดสิบแถมหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เปิดเลยสิบแถมหนึ่ง ที่แน่ๆคือมันการันตีหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแน่ๆแหละนะครับเพราะว่าตัวเก้าสิบเจ็ดขึ้นไปเนี่ยมัน ขายได้ราคาสิบห้าล้านนะครับ ดังนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านมีแน่นอนกับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าตรงนี้
ตัวเนี้ยก็ต้องได้เยอะกว่าแน่ๆแหละ เพราะว่ามันห้าร้อยกว่าล้านนะครับ ตัวร้อยเก้านะครับเออ ดังนั้น วันนี้มาจัดหน่อย มา หนึ่งร้อยเก้ามันห้าร้อยใช่ น่าจะห้าร้อยขึ้นไปนะครับ เอาตรง เอาตรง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  เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ อ่ะ เราจะเปิดไปทีละ ทีละสิบไปเลยนะครับ ตัวนี้เปิดไปทีละสิบเลย หรือว่ายังไง ห้าดีกว่า ห้าหรือสิบ ซึ่งก็มีโอกาสที่ได้พวกนี้เหมือนกันนะ เอาทีละห้าดีกว่า เอาแบ่งเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรก ไปที่ ตรงนี้เลย ขอเป็นสามแสงแล้วกันครับ สามแสง มา สองละ และนี่คือแสงที่สาม ไปครับ วอล์กหน่อย เออ วอล์กเป็นทีมไหม โอ้โห นีโอเลยนะเนี่ย นีออน นีออน อืม ใครวะเนี่ย โอ้ ฮาร์ดี้ครับ สิบห้าล้าน สิบห้าล้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป๊ะเลยนะทุกคน ห้าแพ็คก็ห้า ห้าตัวจริงๆนะครับ อ่ะ ตรงนี้มาอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าล้านนะ หกสิบ เจ็ดสิบห้าล้านนะครับ ก็การันตีแหละนะครับ รู้ๆงานกันอยู่ รู้ๆมือกันอยู่นะครับ ว่ามันการันตี สิบห้าล้านขึ้นไปนะครับผม ไปครับ ชุดสอง ชุดสองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแต้ม ดูซิว่าจะได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านหรือเปล่า มาฮะ ส่วนตัวเนี่ยมักจะเปิดแพ็คที่ขายได้มากกว่านะครับ แพ็คขายไม่ค่อยได้เนี่ย มัน มันถามว่า rate ออกดีไหม ดีกว่ากันอยู่นะครับ แพ็คที่ขายได้ ไอ้ขายไม่ได้เนี่ย rate การออกมันดีกว่านะครับ ใช้ เอฟ ซี อาจจะน้อยกว่า rate การออกดีกว่า แต่ว่ามันขายไม่ได้ครับ ส่วนตัวมองว่าการเปิดแพ็คที่ขายได้เนี่ย มันอย่างน้อยมันก็เอาเงินไปซื้อ หรือไปทำอย่างอื่นได้มากกว่า พูดง่ายๆแล้วการมีเงินอ่ะ ดูจะ มีช่องทางมี ทางเดินที่ดีกว่านะครับผม อ้าว ฟาวโดนะครับ หนึ่งร้อยสอง ดูซิว่ากี่ล้าน สิบห้าล้านเหมือนกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ไม่มีตัวไหนที่แบบว่า ได้ราคาเลยนะครับ มีแค่ วาราน เกิน สิบห้าล้านมานิดนึงนะครับ อืม อ่า ประมาณนี้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี นะครับ คิดอะไรไม่ออกเปิดแพ็คนี้ก่อนก็ได้นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบล้านการันตีแน่นอนนะครับ มา และมาดูที่ แพ็คนี้กันบ้างครับผม มา ซึ่งเราดูราคามาเรียบร้อยแล้วล่ะมาเมื่อกี้นี้ครับผม แต่ขอดูแพ็คไล่เกลือนิดนึงนะ แพ็คไหนไล่เกลือดี แพ็คนี้ แพ็คนี้ไล่เกลือแล้วกันนะ อ่าแพ็คนี้ไล่เกลือแล้วกันนะครับ เปิดแพ็คนี้ไล่เกลือหน่อย ไล่เกลือไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอาร้อยสิบเอ็ด มาครับ ขอเป็นแพ็คไล่เกลือไม่ต้องเรทสูงอะไรมากมายนะครับ ไล่เกลือไปก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้คว้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นปีเตอร์เช็คแล้วกันนะ เราจะได้เอามารีวิวนะครับผม มา โอ้โหไล่เกลือของแท้ว่ะ โอ้ร้อยสองตรงปกเป๊ะ โอ้ร้อยสามก็ไม่ได้อย่างน้อยก็สักสามสิบกว่าล้านนะครับผม ปกได้เลยตรงปกนะครับอ่ะถือว่าเปิดไล่เกลือมาแล้วนะทีนี้นะครับ แพ็คนี้เลย สามพันห้าร้อย นะครับถามว่ามีเงินเท่าไหร่พี่ ตอนนี้ก็มีอยู่หมื่น หมื่นล้านนะครับผมอ่ะแต่ก็เขาเรียกว่าอะไร ทีมยังไปต้องต้องไปต่อนะครับอ่ะ <laughs> ทีมต้องไปต่อนะครับผมมา ให้เติมแพ็คเติมพาร์ทอะไรพวกนี้ก็เติมที่ร้าน DubbleP ได้เลยนะครับผมเติมถูกเติมไวแน่นอนครับ รอบนี้ขอวันนี้มันเดือนแปดนะครับขอแปดแสงแล้วกันนะครับผม รอบที่แล้วได้เฟอร์ดินานด์มานะครับด้วยอภินิหารแปดแสง รอบนี้ขอเป็น เก้าแสงแล้วกันอ่ะ น่าจะแสงที่สี่มั้งเมื่อกี้นี้นะครับ แสงที่ห้านะครับผม มา แสงที่หก โอเค และ แสงที่เจ็ด มา ขอแสงที่เก้านะแสงที่เก้านะครับวันนี้ แปดครับผม โอ้จงมา ปีเตอร์เช็คมาแน่นอน ธงเช็คเลยเช็คโอ้โหเบลเยียมว่ะ ซี บี โอ้โหตัวร้อยเก้าเป๊ะ เจ็ดร้อยกว่าล้านเดอะวินเทอร์ เดอะวินเทอร์เจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับแหม ราคาอืม โหสาเปิดไล่เกลือไปแล้วนะทุกคน เปิดไล่เกลือไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้ยังร้อยเก้าอยู่ว่ะ ไม่เป็นเช็คมา ปะโถเอ้ยไม่เป็นเช็คนะเนี้ยอืม เออ ขอดูนักเตะหน่อย โอ้ยทำไมไม่เป็นปีได้เช็คล่ะเนี่ย ขอดูเบลลิงแฮมนิดนึงนะ อ๋อสามพันขึ้นมาราคาขึ้นมาครับ เบลลิงแฮมราคาขึ้นมา ลงลงบ้องล่ะ ลงบ้องราคา คงที่อยู่นะ อ่ะ ขอดู company ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อ company มาแล้วแบบราคาโรโลบองมันลดลงนะครับ อ่ะ เล็งๆไว้ก่อนนะครับ อืม ว่าจะ อยากจะได้นักเตะเข้ามาอยู่นะ กองหลังนี่แหละ น่าอยากอยากได้โรโลบองเหมือนกันนะเนี่ย แต่ปีเตอร์เช็คก็อยากได้นะครับ อืม กองหน้ากองหน้า ตอนนี้มีแต้มอยู่ที่หนึ่งพันอ่ะ อยากจะได้นักเตะ ซึ่งเปิดไม่ค่อยโดนใจเลย รอบนี้ เปิดไม่โดนใจเลย พันหนึ่งได้ใครบ้างเนี่ย เช็คก็ไม่ได้ วิลเลียมก็ไม่ได้ พันห้า หรือจะเอาเฟอร์ดินานด์ของขาดกองหลัง เบลลิงแฮม อืม ขายอีกสามร้อย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวขายนักเตะ ให้ได้ก่อนครับ น่าจะได้ซื้อนักเตะเข้ามา เข้ามาในทีมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นักเตะที่เราขายได้ก็มีหลายคนอยู่นะ อืม ก็มีหลายคนนะครับ มีคาราเบโต้นะครับ ด็อกบาร์ บ๊อบบี้ชาร์ตัน หลายคนหลายคน <laughs> สามคน <laughs> สามคนนะ อาจจะมีคนที่สี่ก็ได้นะ แต่ว่านี่กิจแล็กล็อกเลยนะนี่ ถือว่า สามห้า เจ็ดพันล้าน ประมาณแปดพันล้านนะอยู่ อยู่ในตลาดนะครับ ว่าซื้อมาใช้งานครับ อ่ะ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ อย่างน้อยก็ได้เงินมาอีกสักเจ็ดร้อยล้านครับ เดี๋ยวเสริมทีมเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน ไปตามก็ได้นะครับนะ ใครอาจจะดวงดีกว่าพี่ก็ได้นะครับผม วันนี้ไม่ได้พกดวงมานะครับ เปิดไล่เกลือก็แล้วนะครับ ทำอะไรก็แล้วนะครับ อ่ะ สรุปผลการแข่งขันเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นเรท สามพันห้าร้อย เอฟ ซี Point นั่นแหละ เป็นคนชนะไปครับ ยังไง หนึ่งร้อยเก้า มันก็แพงอยู่แล้วนะครับ เนาะ ในส่วนของ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี มันก็ได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แหละ รอบนี้ไม่มีอภินิหารนะครับ ตรงเรท ตรงปก ทั้งสองแพ็คเลยครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าครับ สำหรับพีนี้ สวัสดีครับ เออ เกลือจะจัด